สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม Autobahn Thailand นะครับผมวันนี้ผมบูมออโต้บานอีกครั้งนะฮะคราวนี้คันนี้นะครับผมที่เราเคยทำคลิปไปนะครับผมทำ ไอ พี อี ไปนะครับผมเสียงหล่อๆนุ่มๆเดือดๆเลยนะครับคราวนี้มาอัปเกรดตัวกรองอากาศนะครับผมจากกรองเดิมที่เป็นกรองกระดาษนะครับผมก็กลายเป็นกรองแบบนี้นะครับผมก็คือเป็น BMC Air Intake นะครับผมก็เป็นกรองผ้านี่นะครับคุณผู้ชมก็ตัว BMC เนี่ยจริงๆเขา เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ตำนานที่ทำให้ อาร์ เอส นะครับผม จี ที จี ที สาม นะฮะก็คือมี เก้าหนึ่งแปด Spider ด้วยนะครับผมที่ได้กรอง BMC จากโรงงานมาเลย ถ้าเกิดซื้อรถพวกนั้นนะครับผมคันนี้คันนี้นะครับผมเป็น Porsche นะครับผม Carrera นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง ครับคุณผู้ชมมาอัปเกรดกรองเป็นตัว BMC นี้เพื่อให้รถมัน flow และประสิทธิภาพในการเขาเรียกว่าดูดอากาศดียิ่งขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวไปชมกันนะครับผมได้คุยกับน้องๆช่างเราด้วยนะครับผมระดับ ช่างเราเนี่ยคือระดับเจ๋งมากๆนะครับผมเปลี่ยนกรองคันนี้นี่แป๊บเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างคันนี้นะครับไปชมกันเลย ครับผม ครับคุณผู้ชมครับผมก็นี่คือหน้าตาของกอง Carrera เก้าเก้าหนึ่ง นะครับจุดสองนะครับผม Carrera S โฟร์ เอส จี ที เอส ก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้แหละ ก็อันนี้เป็นกองอะไรครับช่างเกม
กองเดิมจะเป็นกองกระดาษครับ
เป็นกองกระดาษใช่ไหมครับแบบเลอะๆหน่อยเนาะเละๆแล้วใช่ไหม
ใช่ตามสภาพ
โอเคที่เราเปลี่ยน BMC เนี่ยเป็นกองประเภทไหนฮะ
เป็นกองผ้าครับ
ก็คือจะดูดได้ดูดัน
ใช่ดูอย่างดีเลย
ยังไง
หนักจวบเลยครับ
ดังจ้วงเลยครับดูติดตั้งกันต่อได้เลยครับไป